อาทิตย์เดียวได้ 10 ล้านบอก
เอ้ย อย่าไปเว้า เดี๋ยวมันเป็นประเด็นอีก
เดี๋ยวจะไปเป็นลูก
สวัสดีค่ะแม่แบม ไปไหนมาคะ
ก็เลยบ่อยากเป็น
ขออนุญาตยืมสามีหน่อยนะคะ
เป็นลูกหลานกกอกดีกว่า
ขนาดลูกน้องก็ยังบ่ทันมี เขาก็เริ่ม
เริ่มเหรอ
เริ่มงาน เพิ่งจะเริ่มงาน
ครับ เพิ่งเริ่มงานวันนี้
พวก
วันนี้สั่งของมาวันแรก ได้เบิด
คือบอกอินทรีทองมารวมนี่
นี่ละ
อันนี้สาบดีกว่าบ่
อันนี้พูดสาบอยู่ฝั่งนู้น
ไอ้ลูกชายเจ้า
ตัวเท่บ่
ตัวนี้
ดำคือเดียวบ่กับปูนนั่น ดำคือกันกับปูนตัว
มันเว้า เพราะค่อยมือเด้อ มันเว้า เจ้าไปของเพิ่นมาเอ้ย ค่อย
สบายแล้ววันนี้ เทื่อหน้าบ่ต้องไป
เจ้าได้เบอร์โทรเขาในตุ๊กอยู่บ่ ค่อยจะสั่งอันหน่อไม้บงหวานไหม
ได้เหล็กเส้นน้อยสามโอ้ย เขาเอิ้นสามหนจอยบ่
ค่อยอย่าหายอัน
สองเส้น
อีนายเฒ่ามันมาเอากาแล้วเจ้าละมาสิโลกเขาเว้า ไถโรด เอาเมียเอากระโตก ป่านนี้ยังมาหาขอ
เอ๊ะเผลอ
เมื่อวานนี้เพิ่นมีมาลกเอาบ้านเฮาระดำแล้วพัดมาหา
ได้แล้วบ่
เผลอเผลอเผลอ
เม่
ไม่
มาลกเอากา
ไล่กระทายเลยแม่
ท่านก็ท่าน ไม่ท่านก็ย่า ค่อยเว้าอีเบะเว้าอยู่
แม่นความ
เจ้าลกขึ้นข้างหน้าแล้วเด้อ พออีแบมจะถ่ายเด้อ
ฮัลโหล เออ ไม่เป็นเพราะเราไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินชื่อ
หายแล้วไหม มันออกทั่วโลกกูได้นี่
มีโถกหรอกเขา แล้วจะแปลงเพื่อมาสะเอ้ยนี้
เจ้ายังวะ
เจ้ายังไม่แหลวอยู่บ่
ยัง
ของเผลอ
ตะกร้าเนี่ย
โอ้
เธอไปลกผ้าข้าเจ้ามา 60 มัดมา
ให้บอกหาน้ำมา
ไปแม่ เจ้าน่ะไปเอาแต่พ่อแบม เออ โอ้ เงาะเจ้าก็เนาะ เป็นเงาะอะไร เงาะ แต่ว่ามันจะเป็นสีเขียวกับสีแดงผสม เงาะผสมบ่ โด ผู้ใดกับ FC หน่อย สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ร้านไหนคะ ไทยวัสดุ ไทยวัสดุอยู่สกลนี่หว่า
จักยังถ่ายกินแต่ข้าวเดี๋ยวนี้นะ บ่ได้กินข้าวอยู่
เอาไปสิเลี้ยงล่ะ